อ้าวสวัสดีเด็กๆ มามาเรามานับหนึ่งถึงสิบด้วยกันเถอะ พร้อมกันหรือยังนะ Let's go!
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ้าว
แปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าจำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ้าว
แปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูแอนนะคะจะได้มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กิจกรรมเสริมทักษะเรื่องการนับตัวเลขกับจำนวนนะคะ ต่อไปนะคะครูแอนจะได้มาสาธิตให้นักเรียนดูนะคะ อันนี้นะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะอันนี้เลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่ง ต่อไปเลขสองค่ะ เลขสามนะคะ เลขสี่ แล้วก็เลขห้านะคะอ่าค่ะต่อไปเราดู จำนวนนะคะอันนี้เป็นรูปแอปเปิลนะคะอันนี้แอปเปิลหนึ่งลูกนะคะ ต่อไปนี่ อ่าแอปเปิลสองลูกนะคะ ค่ะอันนี้แอปเปิลสามลูกนะคะ ไปอันนี้แอปเปิลสี่ลูกนะคะ อ่าอันนี้นะคะแอปเปิลห้าลูกนะคะอ่าต่อไปครูแอนจะได้ให้ มาสาธิตให้เรื่องการ จับคู่นะคะ จำนวนกับตัวเลขนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะนี่เลขหนึ่งแล้วก็แอปเปิลใส่ตรงนี้นะคะ อ่าอันนี้คือ เลขหนึ่งนะคะอ่าต่อไป อ่าจำนวนสองลูกนะคะอ่าติดให้ตรงกับเลขสองนะคะ อ่านะคะอ่าต่อไป อ่าสามนะคะจำนวนสามลูกแล้วติดตรงกับเลขสามนะคะ ต่อไปนะคะ ทำไมสี่นะคะจำนวนสี่ลูกติดตรงนี้นะคะ อ่าสุดท้ายนะคะห้าลูกนะคะ อ่า นะคะอ่าต่อไปนะคะครูแอนจะได้มาให้นักเรียนดูนะคะสังเกตดูว่า เลขหนึ่งนะคะแอปเปิลจะหนึ่งลูกนะคะ อ่าลอกต่อไปเลขสองแอปเปิลก็มีสองลูกนะคะ อ่าเลขสามแอปเปิลก็มีสามลูกนะคะต่อไป เลขสี่นะคะ แอปเปิลก็มีสี่ลูกนะคะอ่าด้านที่ห้าอ่า เลขห้าแอปเปิลก็มีห้าลูกนะคะ อ่า กิจกรรมการจับคู่นะคะจำนวนกับตัวเลขนะคะให้นักเรียนฝึกอยู่ที่บ้านนะคะยังไงแล้วก็ขอฝากให้ผู้ปกครองนะคะช่วยสอนเด็กนะคะให้อยู่ที่บ้านนะคะ โอเคค่ะคลิปต่อไปเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ